ครับ ตกลงคอนโดปีนี้อิ่มตัวหรือว่ายังมี room ที่จะ grow ครับอาจารย์ครับ
ครับผม จริงๆแล้วผมคิดว่านะครับก็คอนโดยังคงเป็น ที่อยู่อาศัยประเภทหลักอันหนึ่งนะครับที่ยังคงไปได้ในตลาด ในปัจจุบันนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราอาจจะต้องให้ความ
อืม
กังวลอยู่นิดเดียวเท่านั้นเองก็คือว่า ในส่วนของตัว supply ในตลาดเนี่ยมันก็จะเริ่มมีสะสมต่อเนื่องกันอยู่ครับโดยล่าสุดเนี่ยเราเห็น ตัวเลขเนี่ยสักอย่างในกรุงเทพปริมณฑลนะครับซึ่งเป็นตลาดหลักของคอนโดเนี่ยเราเห็นคอนโดที่เหลือขายอยู่สัก 80,000 หน่วยนะครับอันนี้ก็จะต้องบอกว่าเราถือว่ามีการสะสมเพิ่มขึ้นเยอะจริงนะครับแต่ว่าขายได้ไหมก็ขายได้อยู่ในเกณฑ์ที่
อืม
ไปตลาดไปได้เรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นในยอดขายเนี่ยใน quarter หนึ่งเนี่ยนะครับเราจะเห็นอยู่ประมาณสัก 7-8,000 หน่วยนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในเกณฑ์เนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมออยู่นะครับยังพอขายได้มา drop ช่วง Q4 นิดหนึ่งนะครับ
ครับ นี่ยังไม่รวมมือสองใช่ไหมครับ
ยังครับอันนี้เป็นคอนโดใหม่จริงๆก็ต้องบอกว่าบ้านมือสองเนี่ยก็ถือว่า มีนัยสำคัญในเรื่องคอนโดเลยทีเดียวนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคนซื้อเพื่อการลงทุนเยอะนะครับพอซื้อเพื่อการลงทุนเยอะด้วยนะฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยในช่วงภาวะที่เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีนักเนี่ยคนอาจจะปล่อยบางส่วนออกมาไม่ถือไว้ทั้งหมดเพราะว่าการปล่อยเช่าเนี่ยอาจจะ
อืม
เช่าได้ไม่ occupancy rate อาจจะไม่ 100% เหมือนที่ผ่านมานะครับ
อืมครับ ต่างชาติที่ผมให้ตัวเลขไปเมื่อสักครู่นี้จากข้อมูลของศูนย์นะครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่เป็นการซื้อเพื่อมาอยู่อาศัยเองหรือว่าลงทุนครับสำหรับจีนก็ดีหรือเมียนมาก็ดีที่ตัวเลขค่อนข้างสูงทีเดียวเนี่ยครับ
ครับ ครับ จริงๆต้องแยกกัน นะครับว่าในอย่างกรณีของคนจีนเนี่ยนะครับที่มาซื้อเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคนจีนเนี่ยหลักๆเนี่ยเขามาซื้อคอนโดบ้านเราเนี่ยโดยที่เขามุ่งหวังเนี่ยว่าจะได้ return เนี่ยที่เยอะนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็พบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้ return ที่ค่อนข้างดีจากการที่เขาปล่อยเช่านะครับอันที่สองเนี่ยจากการที่มันมี capital gain ที่จะได้รับหลังจากราคามันปรับขึ้นหากเขาขายต่อไปได้นะครับอันนี้ก็เป็น2อันทำให้คนจีนเนี่ยหลักๆเนี่ยซื้อเพื่อการลงทุนโดยเฉพาะหลักๆเลยนะครับแต่ว่าในชาติอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าคงจะซื้อเนี่ยเพื่อการอยู่อาศัยเป็น
ครับ
second home หรือว่า
อืม
เป็นบ้านที่เขาจะมาพักผ่อนโดยเฉพาะพวกยุโรปหรือว่าพวกรัสเซียนะครับแต่ว่าอย่างที่คุณวารินพูดถึงพม่าเนี่ย
อืม
ผมเองผมเข้าใจว่าอันนี้เนี่ยตัวเลขหนึ่งมันน่าสนใจนะครับคุณวารินเพราะว่ามันจะเห็นนะว่าการที่พม่าติดอันดับเนี่ยเพิ่งติดอันดับมาปี 65 แล้วก็ปี
อืม
66 นี่เองนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย พม่าซื้อไม่เยอะนะครับ ซื้อน้อยนะครับเพิ่งมาติดอันดับในช่วงนี้นะครับ เราจะเห็นอันนึงที่คุณมาริน ผมขออนุญาตที่จะให้ดูตัวเลขนะฮะว่าคนพม่าเนี่ยซื้อคอนโดในปี 66 เนี่ยนะฮะถึง
อืม
564 หน่วยมูลค่า 3,707 ล้านนะครับ
อืม
ในมันโตมาจากในส่วนของปี 65 ใน 66 เนี่ย 600 กว่านะฮะปี 65 เนี่ยพม่าซื้อเนี่ยอยู่ประมาณสัก 349 หน่วยเองนะครับ
อืม
มูลค่า 2,550 ล้านนะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับว่า ปี 65-66 เนี่ยมันขยายตัวต่อเนื่องกันมานะครับ แต่ว่าพอมาย้อนหลังกันไปปีเดียวนะครับ ก็คือประมาณปี 64 เนี่ยพม่าซื้อประมาณสัก
อืม
30 หน่วยนั่นเองนะครับ
อืม
อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้คนพม่าเนี่ยซื้อมากขึ้นอันนี้น่าคิดเหมือนกันครับ
ก็น่าจะโยงกับ1 กุมภาเมื่อ2-3 ปีที่แล้วหรือเปล่าครับที่มีรัฐประหารเกิดขึ้นแล้วน่าจะเป็นกลุ่ม upper market ของพม่าที่หนีความวุ่นวายทางการเมืองในประเทศไหมครับเกี่ยวไหมฮะ
ผม ใจตรงกับที่คุณวารินกล่าวถึงเลยนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า ปัญหาทางการเมืองน่าจะมีผล อย่างมากทำให้ ชนชั้นนำหรือว่าคนที่มีฐานะของคนในประเทศเขาเนี่ยอาจจะมองหาที่อาศัยที่ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ที่มั่นคงด้วยนะครับในประเทศไทยเนี่ยด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
อืมครับอย่างตอนเนี้ยทุกวันนี้ก็เนี่ยครับพอจะเกณฑ์ทหารทั้งชายทั้งหญิง ชายแดนเราก็ทะลักแล้วฮะตอนเนี้ย <laughs> อยากจะเข้ามาอยู่เมืองไทยกันหนีการเกณฑ์ทหารนะครับนั่นคือล่าสุดแต่กลุ่ม
ใช่
upper market ตรงนี้นี่ก็คือผมก็คิดว่าน่าจะโยงกับเรื่องของหลังจากรัฐประหารแล้วครับที่
เห็นด้วยนะครับ
ตัวเลข
เห็นด้วยมากๆเลย
ก็พุ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ
ใช่
เทรนด์จะเป็นอย่างนี้ต่อไปไหมครับแล้วของบ้านเราเองล่ะฮะใครเป็น กลุ่มคนไทยเองเนี่ยยังซื้อคอนโดกันอยู่ไหมครับ
อ๋อครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าถ้าเรามอง ในส่วนของตัวตลาดคอนโดนะครับ ในปีหนึ่งเนี่ย เราเห็นตัวเลขนะครับใน เรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์กันเนี่ยนะครับคอนโดปีหนึ่งเนี่ยโอนสัก 300,000 หน่วยนะครับ 300,000 หน่วย โทษฮะ 300,000 ล้านนะครับ 300,000 ล้านนะครับ
ครับครับ
แล้วก็จำนวนหน่วยเนี่ยสักประมาณ 29,000 หน่วยนะครับก็จะเห็นว่าถ้าอย่างนั้นนะเรามาเทียบกับในส่วนของตัวที่เป็นคนต่างชาติซื้อเนี่ย ถ้า 29,000 หน่วยนะฮะแล้วก็เป็นคนต่างชาติซื้อสัก 14,000 นะครับก็ต้องถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องเอาโทษไม่ใช่ฮะปีหนึ่งเนี่ยมากกว่า 29,000 หน่วยเนี่ยทานโทษ 29,000 หน่วยเนี่ยเป็นแค่1 quarter เท่านั้นเนี่ยนะครับ
อืมอืมครับ
ก็อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ผมคิดว่า
กด
ในปีหนึ่งนะครับก็ซื้อคอนโดค่อนข้างเยอะอยู่นะครับทำให้
อืม
จริงๆคนต่างชาติเนี่ยก็ยังเป็นคนที่ น่าจะเป็นตลาดหลักนะครับที่เรายังต้องให้ความสำคัญอยู่นะครับเพราะว่ากลับมาตัวเลขนี้ครับคนต่างชาติซื้อนะครับประมาณสัก 15% นะครับของการซื้อคอนโดของในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ถือว่ามีโมเมนตัมพอสมควรนะครับถามว่าคนไทยยังซื้ออยู่ไหมผมเชื่อว่าคนไทยยังซื้ออยู่นะครับแล้วก็ยังซื้อในเกณฑ์ที่เมื่อกี้ผมได้เรียนไปครับว่าในเกณฑ์สัก
อืม
แต่ละไตรมาสเนี่ยซื้อกันสักประมาณในกรุงเทพนะครับ 8,000 หน่วย 7-8,000 หน่วยนะครับอันนี้ก็ยังคงซื้อต่อเนื่องอยู่ในเกณฑ์ตรงนี้นะครับที่ไม่แตกต่างจากเดิมมากนักนะฮะในช่วง quarter 3-4 อาจจะดูลดลงนิดหน่อยนะ
ครับ แต่เราคงไม่ขยายภาคอสังหาไปจนสู่เหตุการณ์ฟองสบู่เหมือนปี 97 ใช่ไหมครับในครั้งนี้เหมือนกันหรือต่างกันไงเพราะว่าคือ อาจจะมีข้อมูลสับสนนะครับเพราะว่าฝั่งหนึ่งเราก็จะได้ยินว่าเศรษฐกิจของเราวิกฤตแล้ววิกฤตแล้วเนี่ยไอ้คำนี้นี่มันกระทบกับภาคอสังหาด้วยไหมครับ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ภาคอสังหาเราเนี่ยยังห่างไกลคำว่าวิกฤตอยู่เยอะนะครับในวิกฤตอสังหาฟองสบู่นะครับไม่ได้วิกฤตเศรษฐกิจภาพรวมนะครับหมายถึงว่าวิกฤตฟองสบู่เนี่ยผมว่าไม่ได้มีความใกล้เคียงที่จะไปเป็นสถานการณ์ในเหมือนปี
อืมอืมอืม
40 เลยครับ
อืมอืม
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนึงที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันมีความน่ากังวลเรื่องเดียวนะครับก็คือเรื่องผู้ซื้อเนี่ยไม่ค่อยมีเงินซื้อนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการขยายตัวของ ฝั่ง supply เนี่ยจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าก็ขยายตัวลดลงไปพอสมควรนะครับอย่างเช่น ในกรณีที่เราเห็นตัวการเปิดตัวใหม่ในปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ยผู้ประกอบการเองก็ปรับตัวในการลด supply ในการเปิดตัวใหม่ลงไปพอสมควรนะครับอันนี้ก็จะเห็นเลยว่าจริงๆผู้ประกอบการปรับตัวเยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ผมอยากจะบอกว่า ในส่วนของตัวราคาเองนะครับก็ไม่มีการปั่นราคาจนเพิ่มขึ้นมากมายจนเป็นฟองสบู่เหมือนในช่วงปี 40 นะฮะที่เกิด
อืม
เหตุการณ์นั้นอันนั้นราคา ที่อยู่อาศัยเนี่ยปรับขึ้นทุกวันนะครับแล้วก็มีการเก็งกำไรขายใบจองต่อปั่นราคากันนะฮะที่ดินก็ขึ้นบ้านก็ขึ้นตอนนี้เนี่ยที่ดินนิ่งๆนะครับบ้านก็ไม่ค่อยขึ้นราคานะครับ
อืม อืม
แล้วก็ เพียงแต่คนไม่มีเงินจะซื้อ ที่อยู่อาศัยได้เท่าเดิมหรือมีความอยากจะซื้อแต่ผู้ไม่ผ่านเรื่องอะไรพวกนี้เป็นข้อจำกัดอันหนึ่งครับของตลาดอสังหาในปัจจุบัน
ครับนั่นคือคอนโดแล้วแนวราบล่ะครับเจอปัญหาเดียวกันไหมครับ
แนวราบก็ต้องเรียนไงว่าแนวราบเนี่ยเนื่องจากที่ดินมันแพงแล้วใช่ไหมครับดังนั้นแนวราบเนี่ยมันก็จะไปแตะพวก2 ล้าน 3 ล้านขึ้นไปนะครับ จนถึง10 กว่าล้านนะทีนี้แนวราบเนี่ยมันจะมีประเด็นตรงนี้ครับว่าพอแนวราบเราไปดูพวกกลุ่มที่ซื้อ2 ล้าน 3 ล้าน 4 ล้านนะครับประมาณนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกนี้เนี่ยเป็นกลุ่มคนชั้นกลางนะครับซึ่งคนชั้นกลางบ้านเราเนี่ยปัจจุบันมีภาระหนี้ครัวเรือนเนี่ยค่อนข้างเยอะกลุ่มนี้ก็เลยกลายเป็นกลุ่มที่มักจะกู้ได้ยากนะครับในปัจจุบัน นั้นก็จะเห็นตลาดเนี่ยมันเริ่มชิฟ ไปนะครับก็จะเห็นว่าตลาดในกลุ่มของทาวน์เฮาส์เนี่ยยังคงขายได้แต่ขายได้ไม่ดีนักและ เป็นข้อจำกัดอันหนึ่งที่การขายของผู้ประกอบการเองอาจจะขายหนึ่งรอบ ยื่นกู้ไม่ผ่านต้องไปขายคนใหม่นะครับอันนี้จะเกิดการขายประมาณ 2-3 รอบนะฮะกว่าจะขายได้ใน unit หนึ่งมันก็ขายยากขึ้นทำให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยเริ่มปรับไปทำบ้านราคาแพงกันมากขึ้นนะครับอันนั้นก็จะเห็นทิศทางตลาดเนี่ยค่อนข้างชัดว่าบ้าน10 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน มีการขายในช่วงหลังเนี่ยนะฮะเปิดโครงการกันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นิดเดียวก็คือว่าผมก็ยังมีความกังวลอีกนะครับว่ากำลังซื้อของคนไทยในกลุ่มนี้เนี่ยมันมีจำนวนน้อยนะครับดังนั้นการเปิดมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยผมว่า
อืม
demand ก็เริ่มเหือดแห้งลงนะครับแต่ supply เนี่ยยังคงไหลเข้าตลาดอยู่เรื่อยๆก็เป็นอันหนึ่งที่เราเห็นภาวะของ การ supply ที่เหลือขายเนี่ยมากสะสมเพิ่มขึ้นในกลุ่มของบ้าน10 ล้านบาทขึ้นไปของบ้านจัดสรรด้วยครับ
อืม อืมเพราะว่ายังไงกลุ่มบนที่มีรายได้สูงก็ยังน้อยกว่าตลาดที่เป็นตลาดหลักของอสังหาถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ เทรนด์ของปีนี้จะเป็นยังไงครับถ้าอย่างนั้น 2024 ในภาพรวม
ผมคิดว่านะครับในภาพรวม ของอสังหาในปี 2024 เนี่ยผมเชื่อว่า ปีที่แล้วเนี่ยมันปรับตัวลงมานะครับจากปี 65 เนี่ยพอสมควรนะครับแล้วก็ทำให้จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ในส่วนของปี 66 เนี่ยที่มันปรับตัวลงแล้วเนี่ยพอปี 67 เนี่ยเราเชื่อว่ามันจะมีการปรับตัวขึ้นอย่างยอดโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยเราพยากรณ์ไว้นะครับว่ามันอาจจะขยายตัวประมาณสัก 1.8% นะครับ ใน มูลค่าในจำนวนหน่วยเนี่ยเราจะเห็นจำนวนหน่วยที่เราจะมีการโอนกรรมสิทธิ์ในปีนี้ทั้งบ้านและคอนโดรวมกันสัก 373,000 หน่วยนะครับแล้วก็มูลค่าการโอนจะเห็นยังอยู่ในจุดของ
อืม
1.08 ล้านล้านบาทนะครับอันนั้นก็จะเห็นตัวเลขที่ไม่ได้ drop ลงนะครับจากปีที่แล้วนะฮะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วด้วยซ้ำครับ
ครับ แล้วการที่เรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย หรือว่าเทรนด์ work from home ที่เกิดขึ้นมาจากช่วงโควิด -19 ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในไลฟ์สไตล์รูปแบบใหม่ไปแล้วนะครับ มีการนำเอาปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมาปรับในส่วนของอสังหามากน้อยเพียงไรอะครับ
ครับผม
ผมก็เห็นบางโครงการเขาก็ชูเรื่องนี้เป็นจุดขายเลยเหมือนกันนะครับสำหรับ รองรับสังคมสูงวัย การออกแบบก็ดี การอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะเข้าไปอยู่อาศัยก็ดี
ครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นเทรนด์ที่ผู้ประกอบการปรับตัวเยอะนะครับถ้าเราจะเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านแฝดหรือว่าทาวน์เฮาส์หรือว่าเป็นบ้านเดี่ยวเนี่ย ข้างล่างเนี่ยจะมีห้องหนึ่งที่เขาเรียกว่าห้องอเนกประสงค์นะครับที่ก็จะปรับขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเพื่อให้หนึ่งเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่ไม่สะดวกขึ้นชั้นบนนะครับก็สามารถมีที่พักได้หรือถ้ายังเป็นกลุ่มที่ยังไม่ถึงเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถใช้เป็นห้องไลฟ์ขายของห้องที่สำหรับประชุมออนไลน์หรือห้องทำงานต่างๆในบ้านได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นชัดเลยว่าการปรับดีไซน์ของตัว
อืม อืม
อาคารของบ้านนี่นะครับมันมีการปรับเพื่อจะรองรับเนี่ย behavior ของคนที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในประเด็นนี้เยอะนะครับ
อืมครับส่วนในแง่กฎระเบียบนะครับเรื่องของภาษีต่างๆก็ดีภาษีที่ดินใช่ไหมครับที่เป็นที่ดินแปลงที่สองแปลงที่สามอะไรเงี้ยมันจะมีผลต่อภาพรวมของอสังหายังไงบ้างไหมครับกฎระเบียบต่างๆที่จะเปลี่ยนไปเนี่ยฮะ
ครับ คือในส่วนของตัว ภาษีนะฮะที่รัฐบาลมีการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยก็จริงๆผมคิดว่าถ้าเป็นบ้านพักอาศัยแล้วก็ราคาไม่ได้สูงเนี่ยก็แทบเรียกได้ว่ามีเป็นการที่ไม่เสียภาษีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าอาจจะทำให้ชัดเจนเนี่ยก็คือว่าผลกระทบกับผู้ประกอบการนะครับถ้าผู้ประกอบการเนี่ยเกิดมีการขอจัดสรรจดทะเบียนบ้านเลขที่แล้ว
ครับ
สร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยขายไม่หมดภายใน3ปีนะครับหลังจาก3ปีแล้วเนี่ยเขาต้องเริ่มเสียภาษีในยูนิตที่เป็นยูนิตที่ขายไม่หมดละอันนี้ก็เกิดเป็นภาระต้นทุนของผู้ประกอบการอยู่ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับเดียวกันในเรื่องของต้นทุนที่ดินแต่ก่อนเคยซื้อที่ดินถูกๆเก็บไว้ตอนนี้ซื้อที่ดินถูกๆแล้วไม่มีแผนจะพัฒนาเนี่ยก็จะโดนภาษีที่ดินไปอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับภาระต้นทุนพวกนี้ก็จะทำให้ผู้ประกอบการเองเนี่ยอาจจะมีมาร์จิ้นน้อยลงหรือว่าทำให้ บ้านเนี่ยราคาแพงขึ้นได้เพราะว่ามันบวกเป็นต้นทุนของการพัฒนาได้
ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็นำเสนอตลอดในรายการของเรานะครับกับเรื่องของทำเลใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากการขยายตัวไปถึงของ รถไฟฟ้าก็ดีหรือว่ารถไฟใต้ดินก็ดีนะครับตอนนี้มีที่ไหนเป็นทำเลทองหรือว่า up and coming บ้างไหมครับแล้วก็เทรนด์ที่อีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือพวก mixed use ใช่ไหมครับโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ย มีข้อมูลเสริมอะไรบ้างไหมครับที่น่าสนใจครับในมุมมองของดร.วิชัยครับ
อ๋อครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าปัจจุบันนี้ครับ ในส่วนของตัว รถไฟฟ้าเนี่ยในแทบจะเรียกได้ว่าทั้งบ้านแนวราบและทั้งคอนโดเองเนี่ยก็พยายามเกาะแนวรถไฟฟ้าไปนะครับเราก็จะเห็นนะว่า ในส่วนตรงนี้เนี่ยโปรเจกต์ต่างๆถ้าอยู่ในแนวรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาขายดีมันมีบางทำเลเหมือนกันนะฮะอย่างในแถวแถวนนทบุรีเนี่ยมัน
อืม
มีคลัสเตอร์ใหญ่เลยแถวแถวติวานนท์ที่มันมีคอนโดเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยการขายเนี่ย
อืม อืม
slow down มี oversupply อยู่ค่อนข้างเยอะมากเลยแต่พอรถไฟฟ้าเนี่ยมันทำครบ
อืม
loop และสามารถ connect เส้นนั้นเนี่ยเชื่อมต่อไปหลายๆพื้นที่ได้ปุ๊บเนี่ยมันเริ่มกลับมาขายได้ใหม่ นะครับเริ่มกลับมาขายได้ใหม่แสดงว่าจริงๆคนมองแล้วก็ ใช้ชีวิตเนี่ยผูกพันกับพวกนี้อยู่ครับแต่ว่าคนอย่างไรก็ตามเนี่ยในทัศนะผมเนี่ยผมคิดว่า
อืมครับ
คนยังคง ชอบอยู่ในโซนที่ในเมืองอยู่ถ้าเป็นคอนโดนะครับก็จะทำให้เราเห็นนะฮะโซนที่ขายดีๆอย่างเช่นห้วยขวางรัชดาอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
ดินแดงพวกนี้นะครับก็ยังเป็นโซนที่ขายดีดีอยู่ตลอดไปแต่ว่าโซนนี้นี่ก็ต้องบอกว่าสมรภูมิเดือดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีหน่วยที่เปิดตัวใหม่มีหน่วยที่ขายอยู่ขายไม่หมดอยู่เหลือเยอะรวมถึงคนที่ซื้อแล้วมาออกมาขายเป็นบ้านมือสองในพื้นที่นี้ก็เยอะด้วยเช่นกันนะครับ
อืมครับ
อันนี้ก็จะ เป็น
สำหรับในมุมของผู้บริโภคผู้ที่จะต้องซื้ออสังหานะครับเรามีตรงไหนที่จะสามารถ
ข้อจำกัดไป
พึ่งเป็นแบบบรรทัดฐานหรือเป็น benchmark ในเรื่องของราคาได้ไหมครับเพราะว่าแต่ละทำเลแต่ละโครงการบางโครงการ ในทำเลเดียวกันเนี่ยราคาก็แตกต่างกันด้วยเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะยึดตรงไหนเป็นบรรทัดฐานได้บ้างอะครับ
จริงๆแล้วผมคิดว่า ในส่วนของราคาเนี่ยส่วนหนึ่งต้องเรียนว่าราคามันถูกกำหนดมาจากไอ้ตัว ทำเลของที่ตั้งของที่ดินตรงนั้นรวมถึงไอ้ตัวที่มันเป็น facility ต่างๆที่อยู่ในโดยเฉพาะคอนโดที่อยู่ในอาคารหรือว่า
อืม
facility ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนว่าอันเนี้ยผมคิดว่าถ้าจะเช็คเนี่ยอาจจะต้องเช็คในจากสื่อต่างๆนะครับ
อืม อืม
ว่า มันมีการตั้งราคาขายต่อหน่วยเท่าไหร่ตั้งราคาขาย ออกมาเนี่ยมี facility ต่างๆเนี่ยเหมาะสมคุ้มค่าเพียงใดนะครับตอนที่จะตัดสินใจซื้อครับเพราะว่า
อืม
จริงๆมันพูดยากว่าอันนี้แพงกว่าอันนั้นหรือเปล่าแต่ว่าต้องไปดู detail ของพวก วัสดุ ที่ใช้ในตัวอาคารว่าตกแต่งในตัวอาคารต่างๆเหล่านี้ด้วยครับควรจะต้องไปดูก่อนตัดสินใจหรือว่าก่อนจะคิดว่ามันเหมาะสมกับราคานั้นไหมครับแต่ราคาเช็คเปรียบเทียบโครงการเราสามารถไปสำรวจดู ด้วยตัวเองได้ครับผม
ครับแล้วการแข่งขันในส่วนของผู้ประกอบการเองอะครับตอนนี้เรามีทั้งรายเล็กรายใหญ่ใช่ไหมครับการแข่งขันเนี่ยในภาคอสังหาตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นการผมไม่สามารถใช้ว่าเป็นการแข่งขันที่สมบูรณ์ได้เพราะว่าความได้เปรียบเสียเปรียบของแต่ละผู้ประกอบการแต่ละโครงการก็ไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นข้อกังวลของทาง
ครับ
ศูนย์ด้วยไหมครับ
จริงๆแล้วเราจะเห็นอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าเรามองภาพรวมตลาดเนี่ย เราสมมุติว่าเราเซว่า listed company เนี่ยคือผู้เล่นรายใหญ่แล้วก็ non listed เนี่ยรายย่อยลงมาเราเห็นว่าตลาดนะฮะในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย
อืม
listed company เนี่ย สามารถที่จะครองตลาดได้อยู่ประมาณสัก 70% นะครับ
อืม
ในภาพรวมของตลาดเลยนะครับแต่ถ้าเป็นคอนโดเนี่ยครองไปถึง
อืม
75% นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเห็นนะฮะว่า พื้นที่สำหรับผู้เล่นรายย่อยลงมาเนี่ยนะครับที่ไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็ต้องถือว่ามีผู้เล่น
อืม
พื้นที่ให้เล่นน้อยลงนะครับเพราะว่าจริงๆคนปัจจุบันนี้เองเนี่ยก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับชื่อเสียงต่างๆนะครับโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆที่มีไอ้ตัวแบรนด์เนี่ยติดตลาดอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่า
อืม อืม
มีผลกระทบทำให้ผู้เล่นเนี่ยอยู่ได้ลำผู้เล่นรายย่อยอยู่ได้ลำบากมากขึ้นและที่สำคัญ
อืม
วิธีการ funding เงินมาใช้ในการที่จะทำโครงการ ผู้เล่นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้เปรียบเพราะสามารถออกหุ้นกู้ออกตราสารต่างๆเพื่อจะไป กู้ยืมมาในอัตราที่ต่ำกว่าที่ผู้เล่นรายย่อยไปกู้มาจากธนาคารเพื่อลงทุนขนาดพอสมควรเนี่ยอันนี้คือความได้เปรียบเสียเปรียบนะฮะซึ่งจะทำให้ผู้เล่นรายย่อยเนี่ยอยู่ได้ยากขึ้นในตลาดนี้
อืม ครับครับขอบพระคุณมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับ
ครับผม ได้ครับขอบคุณคุณบารินครับผมครับ
สวัสดีครับดรวิชัยครับดรวิชัยวิรัตกพันธ์ผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ Real Estate Information Center นะครับ